โอ้โหทุกคนนี่ฮะเทลงไปบนหนังหมูด้วย เอาแล้ววันนี้ห้องน้ำใครห้องน้ำมัน <laughs> เรียบร้อยทุกคนแจ่วบองแม่บุ๊กโอ้โห คนครับ นี่ครับ เมี่ยงสามชั้นไปจ้ะ
อันไหนที่ไม่มัน
ฝั่งนี้ค่ะแม่
เอาบุ๊กเอามาชิ้นหนึ่ง
หอม
ได้ค่ะ
หืม
ขอเลย
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยแบบว่าฉ่ำๆครับนี่ฮะสามชั้นต้มปลาร้าสมุนไพร ไว้วันนี้แจ่วบองของเราคือสุดอะเนี่ยคลุกไปแบบนี้เลยเนี่ย ขึ้นมาครับทุกคนน่ากินไหมครับเนี่ย
ทุกคนตอนนี้เราเหมือนมีลูกสองคน <laughs> จะไปส่งไปโรงเรียนทั้งหัวใจทั้งบีบีเลยอะวันนี้ เออ
พี่ป้องไง
บีบีหัวใจงงป้องคือใคร
แมวมันไม่ใช่พี่ป้องหรอกแมว
เออแมวมันชื่ออะไร
พี่ป้อง
มันมีอะไรกันนะ
ขอโทษวันนั้นที่ว่าที่หนูผลักหัวใจแล้วที่หัวใจเอาบอลไปอยู่ตรงใต้โซฟา
อ๋อขอโทษหัวใจเหรอเอากอดกันก่อนลูกกอดกันก่อนโอเคแล้วหัวใจว่าไงนะ
ใจก็ขอโทษว่าที่หนูไม่ได้ตั้งใจที่หนูเตะลูกบอลตอนหนูโยนน่ะ
อ๋อแล้วบีบีก็ขอโทษหัวใจใช่ไหม คือจะ
ขอโทษ
โอ้โหขอโทษแล้วก่อนนะบีบีก่อนด้วยขอโทษโอ้โหอดีกันแล้ว <laughs> หัวใจเห็นไหมว่าบีบีล้มอ่ะ
เห็นสิ
หรออ่ะนี่ทุกคนดูนี่ครับก่อนไปโรงเรียนครับเมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จวิ่งล้มเลยมันล้มยังไงบีบีเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
มันมันสะดุดขาหัวใจอ่ะ
อ๋อเราวิ่งพร้อมกันใช่ไหมแล้วบีบีไปเตะโดนขาหัวใจเหรอแล้วบีล้มลงไปเลยแล้วตรงไหนเป็นแผลอีก มีตรงไหนอีกลูก
ไม่มีค่ะ
มีขาแล้วมีนิ้วโอ้แล้วบีบีร้องไห้หรือเปล่าตอนล้ม
ไม่ร้องไห้เข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งไหมคะ ใช่ไหม
อดทนได้แต่หนูไม่รู้เลยว่าร่างกายของหนูมันไม่รู้เลยอ่ะ
อ๋อเหรออดทนได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าร่างกายของหนูมันเจ็บใช่ไหม
ขอหนูเดี๋ยวค่อยไปซื้อยาบีบีกันนะคะพี่ขออนุญาตไปโรงเรียนก่อนนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
น้องบีบีไปไหน
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ครับเหมือนมีลูกสองคนน่ารักมากทุกคนเด็กสองคนแบบอยู่ด้วยกันจินตนาการเหมือนแบบบีบีเป็นลูกสาวคนโตวาจ่ายเป็นลูกสาวคนเล็กโอ้โห
ใช่ค่ะ
เอาไหมสักคนไหม
ไม่อะค่ะเลี้ยงหัวใจนั่นแหละค่ะ
จบครับทุกคนเมนูที่เราจะทำในวันนี้ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะว่าเราไปค้นดูแล้วว่า
แล้วก็ไม่มีด้วย
ไม่รู้ใครทำหรือเปล่าแต่เราไปค้นดูของเราเราไม่เคยทำก็คือเมี่ยงหมูสามชั้นต้มปลาร้าและไม่พอทุกคนกินกับอีสานแจ่วบองนะฮะมีหลายคนบอกว่าอยากให้แม่บุ๊กทำแจ่วบองให้ดูเคยทำไปแล้วรอบนึงแต่หาไม่เจอไม่รู้อยู่ในคลิปไหนนะครับวันนี้เราจะทำแจ่วบองแบบละเอียดอีกรอบนึงเลยฮะมาถึงวันนี้เราทำอะไรก่อนคะ
อืม อืม ต้มหมูค่ะ
คือต้มหมูปลาร้าเลยกับเครื่องสมุนไพร
ใช่ ถูกต้องค่ะ
โอเคไปต้มหมูครับไป ทุกคนแม่บุ๊กไปคัดหมูสามชั้นมาแบบเท่ากันหมดเลยแล้วสวยมากวิธีทำสามชั้นต้มปลาร้าสูตรนี้คิดเองเออเองหมดเลยไม่รู้กินได้หรือเปล่า
อือหือ ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะมาถึงใส่อะไรก่อนคะอันนี้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
ก็คือเครื่องต้มยำ
ถูกต้อง
ประมาณนั้น
ใส่ลงไปเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ใส่ทั้งลูกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะใส่ก็ใส่ครับสูตรไหนของมันเนี่ยไม่รู้นะครับแต่ใส่ลงไปเรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเราก็จะใส่
อืม หมูสามชั้นค่ะ
สวยไหมครับนี่โอ้โหกี่บาทอะมาวันนี้ซื้อมา
หกร้อยค่ะ
อือหือจะบอกทุกคนว่าไม่ได้กินหมูสามชั้นมานานมาก
ไปแต่ทะเลทะเลซีฟู้ดปูดองกุ้งดอง
เออ
ไปแต่ของดองทั้งนั้นเลย
และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ทำนานมากรู้ไหมคืออะไร
หมูกรอบค่ะ
ไม่ใช่หอมแก้มจะไปไหนล่ะทำต่อและสูตรเด็ดในวันนี้ขอแค่มี
น้ำปลาร้าค่ะ
นี่ครับเทลงมาเลยครับปลาร้าอะไรก็ได้ชอบยี่ห้อไหนใส่ยี่ห้อนั้นเลยครับท้องเสียไหมวันนี้
ไม่ใส่อีกขวดหนึงค่ะ
ถ้วยเดียวมันไม่สะใจนะครับบอกแล้วเราทำครั้งแรกนะฮะขาดเหลืออะไรเราก็เติมลงไปอันนี้เราเติมปลาร้าลงไปอีกสัก
ขวดหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหทุกคนนี่ฮะเทลงไปบนหนังหมูด้วย เอาแล้ววันนี้ห้องน้ำใครห้องน้ำมัน <laughs> เหมือนเป็นหนูทดลองอะทดลองเมนูใหม่ๆของม้าและสูตรที่จะทำให้อร่อยมากขึ้นอยู่ในมือคืออะไรคะอันนี้
อืม ซุปก้อนค่ะ
แค่นั้นเองใส่ซุปก้อนไปหนึ่ง่ซุป
ใช สองก้อนค่ะ
สองซ้อนสองซ้อน <laughs> แล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบ
ใช่
น้ำตาลสักหนึ่งช้อนสองช้อนครับผมบ้านไหนชอบเยอะๆสามครับอ่าแค่นี้เอง
โอเค ใช่ค่ะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้เราไปทำ
แจ่วบองค่ะ
ไปครับมาถึงนี่เลยใส่กระเทียมลงไปคั่ว
ใช่ค่ะ
นะครับเอาให้หอมๆเลยนะ
ถูกต้อง
มาม่าวันนี้หมูเนี่ยต้มปลาร้ากันแล้วส่วนอันนี้แจ่วบองเราจะรอดไหมท้องเสียเนี่ย <laughs> แล้วก็ใส่หอมลงไปแล้วก็มีอะไรครับอันนี้
หืม
อะไรเนี่ยใส่อะไรรู้ป่ะเนี่ย
ข่าตะไคร้อะค่ะ
อ๋อเอาลงไปคั่วก่อนเลยครับเอาให้แบบว่าแบบกลิ่นไม่ไหม้เลยเนาะมันจะได้หอมๆฮะ
อืม ใช่
แจ่วบองสูตรนี้แหละเป็นสูตรที่
สูตรมั่ว
มั่วๆของเรา <laughs> สามารถเอาไปทำ
ๆกินค่ะ
ครับผมเทแยกไว้เลยครับหอมมากตอนนี้ดูควันขโมงเลยครับหลังจากนั้นก็
เอาพริกไปคั่วค่ะ
อันนี้เป็นพริกแห้ง
ใช
นะค่รับชอบเผ็ดใส่เยอะๆนะฮะคั่วให้หอมเหมือนเดิม
ต้องค่ะ อือหือ
โอเคเสร็จเรียบร้อยโอเคเอาละครับใส่ในเครื่องปั่นเลยครับอืมเอาให้ละเอียดนะถ้าเป็นสมัยก่อนจะตำโอเคเสร็จเรียบร้อยปิดฝาครับแล้วก็พอปั่นพอแบบว่าหยาบๆนิดหน่อยพอทุกคนเสร็จปุ๊บสูตรนี้แม่บุ๊กคิดเองต้องใส่ปลาร้าก่อน
ต้องโขลกใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆอะต้องเป็นปลาร้าต้มที่ปลาร้าอะไรของแม่นะคะ
อ๋อปลาร้ากระบิน
เออใช
อ่าแต่ไม่ใช่ปลาร้าเป็น
่แต่วันนี้เราลองเปลี่ยนดูเผื่อสำหรับคนที่แบบไม่มีเออ
เป็นขวด ไม่ได้ไปกระบินอ่ะเออไปแบบตามห้างซื้อมาได้มาทำได้ง่ายๆโอเคใส่ปลาร้าลงไปครับปั่นต่อครับเรียบร้อยทุกคนแจ่วบองแม่บุ๊กโอ้โห
ใช่
เอาละครับผู้เชี่ยวชาญถึงก็ต้องลงมาดู <laughs> ว่ามันทำอะไรกันเอาแล้วนี่แจ่วบองเดี๋ยวให้แม่ปรุงแล้วมาม่าไม่ทำต่อแล้วเหรอ
ขามเปียกไง
<laughs> อ่ะมะขามเปียกใส่ลงไป ใส่น้ำตาลนิดเดียวพอแล้วก็น้ำปลา เอาละนี่ครับแจ่วบอง
จิ้มกับหมูสามชั้นค่ะ
มาดูฮะทุกคนผ่านไปครึ่งชั่วโมงโอ้โห
ว้าว
มันคืออะไรรู้ป่ะสามชั้นตุ๋นสมุนไพรปลาร้า
ไม่ใช่
เสร็จแล้วใส่เลยครับเนี่ย
ผักชีฝรั่งค่ะ
เพื่อความหอมกลบกลิ่นคาวด้วยนิดนึง
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะแค่นี้แหละ
นี่ครับเสร็จแล้วปิดต่อ
ถูกต้องแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ
เอา เสร็จแล้วเรียบร้อยแจ่วบองปลาร้าของเราฮะนี่สูตรลูกผสมระหว่างแม่บุ๊กกับแม่แมวนะฮะเดี๋ยวลองชิมดูมาตักขึ้นมาเลยค่ะ อืมแซ่บๆ
อืม เผ็ดไหมคะ
อืม อุ้ย
มันหอมสมุนไพรทุกคนหอมปลาร้ามันเปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆเฮ้ยอร่อยมากเลยถ้าแบบเอาข้าวเหนียวจิ้มจิ้มมาป๊า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขาพูดหมดแล้ว สั่งข้าวเหนียวเมื่อกี้สั่งในหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วกำลังมาทุกคนคือแบบเหมือนเรากินสมุนไพรอ่ะขอช้อนนึง
อือหือ
อืมคือมันกินเล่นได้เลยอ่ะทุกคน
ป๊าพอแล้วมันไม่ใช่ของกินเล่นเดี๋ยวปวดท้อง
คือมันแซ่บอ่ะแล้วมันหยุดไม่ได้อ่ะอันเนี้ย
ใช่มันต้องกินกับข้าวหรือว่ากับเนื้อสัตว์หรือกับผักหรืออะไรเงี้ยมากินอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
อืม พอ พอแล้วมันเผ็ดอันนี้มันคือมีแต่พริกนะป๊าป๊า
เออ คือใครเป็นบ้างมาเผ็ดแล้วมันหยุดกินไม่ได้อ่ะเออแล้วจะบอกว่าพูดถึงเรื่องเผ็ดคือบ้านเราเนี่ยเวลาทำอาหารคลิปคลิปหนึ่งอะทำอาหารเยอะมากอย่างที่ทุกคนเห็นเห็นป่ะเป็นจานใหญ่ๆให้สวยๆอ่าแล้วเรากินเยอะกันด้วยแค่นั้นเองทุกคนแล้วก็หลากหลายด้วยมีทั้งเผ็ดเผ็ดมีทั้งปลาร้ามีทั้งยำมีทั้งอาหารทะเลเดี๋ยวมีของมันบ้างเดี๋ยวมีชีสบ้าง
เออ อืม ใช่เพราะเราต้องทำเพื่อที่จะจัดจานให้แบบว่าให้ใหญ่ให้สวยอะไรเงี้ยอืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ใช
คืออาหารหลากหลายแล้วเรากินกันแบบหนักมากก็เลยมีเพื่อนๆคอมเมนต์เป็นห่วงสุขภาพเฮียกับแม่บุ๊กและเพื่อนๆเนี่ยถามกันมาเยอะมากว่าครอบครัวเฮียเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระเพาะหรือโรคท้องผูกหรือเปล่า
่ ใช่ ใช่ค่ะ อืม หรือว่าจะเป็นท้องเสียลำไส้แปรปรวนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
พวกเรามีวิธีดูแลตัวเองยังไงอันนี้ตอบไปเลยเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอย่างเฮียเนี่ยคือหนักไปทางท้องอืดแล้วก็มีลมในท้องด้วยคือเลอทั้งวันน่ะอย่างแม่บุ๊กเนี่ยทุกคนนะฮะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ
อืม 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 ท้องเสียทุกคนลำไส้แปรปรวนท้องเสียง่ายมากแบบเลือกกินนะไม่กินของดิบแต่ก็ไม่ไหวก็ยังท้องเสียทุกคนเป็นพวกที่แบบไวต่อพวกนี้มากอะไรเงี้ยอืม
อื ม เขาลำไส้แปรปรวนบ่อยคือเจออาหารพวกรสจัดรสมันแป๊บเดียว
อืม ปวดท้องเลยค่ะใช่
ปวดท้องเลยท้องเสียเลย
ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเราอ่ะจะเห็นเราพูดกันบ่อยว่าอ่ะเดี๋ยวคืนนี้ใครจะปวดท้องบ้างอะไรเงี้ยจริง
ใช่อย่างวันเนี้ยเนี่ยอยากกินอย่างเงี้ย
อืม
รู้เรื่องเลย
ใช่
อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนอันนี้เหมือนเป็นคิว
อือฮึ
แอนด์ เอ ตอบเพื่อนๆเลยเพราะถามกันมาหลายคลิปมากวันนี้ตอบทีเดียวเลยนะฮะบ้านเราเนี่ยมี
อืม อืม
item ประจำครอบครัวเลยฮะนี่
อืมใช่ค่ะ หรือจะเรียกว่าตัวช่วยเด็ดก็ได้ค่ะทุกคนอืม
ถูกต้องนี่เลยฮะ เอ บี Pre and Pro เป็นโปรไบโอติกสูตรซินไบโอติกอันนี้จะช่วยเรื่องท้องผูกแล้วก็ปรับสมดุลของลำไส้
อืม และอีกตัวนะคะทุกคนอันนี้คือโนมากัดนะคะเป็นโปรไบโอติกอีกตัวหนึ่งที่ช่วยป้องกันและรักษาท้องเสียนะคะหรือท้องเสียฉับพลันค่ะ
คือสองตัวนี้เป็นตัวที่ต้องมีติดบ้านเลยทุกคนสำหรับเรานะเวลาไปเที่ยวข้างนอกไปกินข้างนอก
ใช่ค่ะ เราก็ต้องเอาติดกระเป๋าไปทุกครั้ง
ติดตัวไว้เนี่ย
อืม
พวกเราไม่ต้องกังวลเรื่องท้องเสียเลยเพราะสาเหตุของปัญหาเหล่านี้ที่ทั้งเฮียและแม่บุ๊กเป็นเนี่ยเกิดจากการเสียสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหารพอเจอ
ใช่ค่ะ อืม อืม อืม
เอ บี Pre and Pro แล้วก็
นอมากัดค่ะทำให้ทางเดินอาหารนะคะทุกคนกลับมาเป็นปกติแล้วก็สุขภาพก็ดีขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนมีอาการแบบเฮียกับแม่บุ๊กแนะนำเลยทุกคนสองตัวนี้
อืม
เอ บี Pre and Pro แล้วก็นอมากัดส่วนวิธีทานก็ง่ายๆเลยฮะทุกคนตัว
นอมากัด
เอ บี Pre and Pro ผสมกับน้ำครึ่งแก้วหรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่ชอบนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรห้ามน้ำร้อนแค่นั้นเองแล้วก็แกะซองแล้วก็เทใส่เลยจะบอกว่าไม่มีกลิ่นไม่มีรสแล้วก็ไม่มีสีด้วยนะฮะ
ส่วนตัวนมกัดนะคะทานครั้งละหนึ่งแคปซูลนะคะ
ทั้งสองตัวนี้สามารถทานได้วันละ หนึ่งถึงสองครั้งจบเลยขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงพวกเราด้วยนะครับและเราก็บอกสิ่งดีๆกับเพื่อนๆ
หนึ่งถึงสองครั้ง อืม ใช่ค่ะขอบคุณนะคะ ใช่เราเหมือนยินหยางทุกคนเราจะตรงข้ามเฮียท้องผูกบุกท้องเสีย
ถูกต้อง
จริงแล้วเราก็จะแบบสุดท้ายเราก็จะมีตัวช่วยที่แบบอ่ะเราไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยอืม
ไม่เหมือนกัน ถูกต้องอย่างแม่บุ๊กเนี้ยป้าท้องเสียป่ะวันเนี้ยนี่ไม่ท้องเสียนะแต่จะบอกว่ามีลมเยอะนี่จะเลอบ่อย
ใช่ ตดอยู่นั่นแหละทุกคน
ตด
ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆไม่ว่าจะช่องบิวช่องโบหรือช่องเฮียเฮียชอบตดในรถทุกคนตดเสร็จแล้วก็ล็อกกระจก
ขอโทษครับ หูม้าอายเขา
ไม่ใช่เรื่องจริงไหมอ่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอ่ะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงเราเข้ามากันเยอะๆด้วยนะครับเราก็จะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยว่าถ้าถามกันมาเยอะเราจะมาตอบในคลิปคลิปนึง
อืมใช่ค่ะ ใช่ อืม อืมอือหือ
อย่างวันเนี้ย
อืม
พอเฮียเห็นล่าสุดอะที่เฮียกินหอยนางรมที่พัทยา
พัทยาบางแสนอืม
เพื่อนก็คอมเมนต์บอกเฮียระวังท้องเสียระวังเป็นโรคท้องผูกนะแม่บุ๊กระวังนะ
ใช่ใช่เพราะว่าอากาศมันร้อนแบบเฮียมันสดไหมเฮียแบบฟิตมาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
อืม นั่นแหละเราก็จะบอกเลยมีตัวช่วยนี่แหละทุกคน
อืม
เอ บี พี เอ็น Pro แล้วก็นอมากัด
ใช่แล้ววันนี้ก็ไม่กลัวแล้วค่ะทุกคนสูตรมั่วๆของเราวันนี้เรามีตัวช่วยแล้วค่ะ
นะครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ทุกอย่าง
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตไป
กลับบ้านค่ะ
จัดจานก่อนครับครับไปบายครับไปจัดจานครับ เอาแล้วทุกคนแม่บุ๊กกับแม่แมวพร้อมเรียบร้อยฮะ
สำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ตัวลา
ขอลาไปก่อนนะคะ
ยังอยู่ก่อนจะบอกว่าแม่ในคิวท้องมากเดี๋ยวเสร็จช่องนี้นะ
โอ้โห
ไปไหนต่อ
อัดช่องนู้น
ไปช่องนู้นต่อช่อง
แล้วก็ช่องของตัวเอง
แล้วก็ช่องตัวเองด้วยช่องของแม่ก็คืออะไรนะ
มาน้อยโผบินค่ะ
ใช่โอเคทุกคนนี่ฮะเมี่ยงหมูต้มปลาร้าสมุนไพร
โอ้โห
กินกับแจ่วบอง
คือยังไม่ได้กินอ่ะก็นึกถึงภาพแล้ว
ปลาร้า ว่า
คือไม่มีฟันก็เคี้ยวได้ เพราะว่าแม่บุ๊กต้ม
ต้มซะละเอียดเลย
ต้มซะแบบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
แม่กินครับอันนี้คือแม่บอกหิวข้าวจัดไปครับแม่อย่าให้รอนาน
ไม่อยากตักแจ่วบองเลยได้ไหมคะ
ป้าก็อยากกินแจ่วบองเลยเนี่ย
แล้วก็แบบบีบมะนาวที่มาเตรียมมาให้
มีป่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วผักกินยังไงอะแม่
ก็ใส่ปากแล้วก็เคี้ยว
แค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาแค่ผักใส่ปากแล้วเคี้ยวนี่แม่อะ
ถามได้กินยังไง
อ่ะ มามะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะทุกคนครับนี่ฮะเมี่ยงหมูสามชั้นต้มปลาร้าต้มสลดเลย
อื
อร่อยไหม
แม่แต่บองไม่อร่อยมาก
อ้าว
แจ่วบองอันนี้เป็นสูตรเขา
มาไปเติมพริกป่นมา
เขาเรียกว่าลูกครึ่งระหว่างแม่บุ๊กกับแม่แมวผสมกันนี่ครับโอ้โห
อร่อยมาก
ทุกคนดูดิดิ แล้วแจ่วบองไว้ตรงนี้เลยนะกับข้าวเหนียว
มาอร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
หืม
เวลาไปทุ่งนานะ มีข้าวเหนียวใส่กระติบนะแล้วมีอันเนี้ยอือหือปลาย่าง
อืม อืม อืม
เจ้ม
นี่อยากกินแบบนี้มันนานมากรู้ป่ะไม่มีโอกาสทำหมูสามชั้นต้มเลย
ทำไมอ่ะ
กินแต่ทะเลไงกุ้งไงไม่กุ้งกับปู
หอยแครง
อ๋อ
อือหือนี่อร่อยมากเนี่ย มันเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียก
ใช่แล้วตะกี้ใส่เยอะไปหน่อย
อืมอืม
ไม่แต่มาชอบนะคะ
ชอบไหมเขาก็ชอบเหมือนกัน
อืมมันมัน
ดูแลแม่
มันไม่ค่อยกินเปรี้ยวไง
ดูแลบุ๊ก
ก็เลยโมโหใส่ไปนิดนึง
มีโมโหด้วย
อืม
ทุกคนเมนูนี้ไปทำกันที่บ้านได้เลยอ่ะ
อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะฟ้าดูดิ
ดีดีมากอ่ะ มันแบบ
อืม
เป็นข้าวเที่ยงที่อร่อย I love
In love เลยเนาะ
in spicy
อะไรนะ
ไม่รู้
In และ spicy เนี่ยแม่ดูดิ
อืม
คือต้องปั่นให้แบบว่าไม่ละเอียดมากนะเอาแบบพอดีพอดีอย่างเงี้ย
อืม ถ้าละเอียดมากไม่อร่อย
เนี่ยปั่นแบบนี้เลยเสร็จปุ๊บนี่ข้าวเหนียวอย่าให้ขาดไว้บนนี้ รสชาติแจ่วบองนะฮะถ้าใครที่เคยได้กินตามร้านอาหารอะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าได้มาลองกินในตอนเนี้ยจะไม่เหมือนกันเลยเพราะอะไรป่ะ
อันนี้กินไม่ได้เลย
อันนี้มันคือเน่ามาก
อ่า อร่อยมาก
อันนี้คือมันเปรี้ยวๆเค็มมันคือรสชาติที่บ้านเราชอบอ่ะเออแค่นั้นเองทุกคนครับ นี่ครับ เมี่ยงสามชั้นไปจ้ะ
อันไหนที่ไม่มัน
ฝั่งนี้ค่ะแม่
เอาบุ๊กเอามาชิ้นหนึ่ง
หอม
ได้ค่ะ
หืม
ขอเลย วันนี้มี
อืม
แม่ขอโทษนะคะ
เอามันออก
โอ้โหเอามันนิดเดียว
อืมกินเลยนี่ฮะแม่บุ๊กเอาสามชั้นมาจิ้มกับแจ่วบองเล่นกินแล้วอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยทุกคน
อร่อยไหม เนี่ย เกลือผักด้วย
แท็ก
อือหือ ดูฝั่งนี้ฮะ อะไรเนี่ย
ขำเมื่อเช้า
ถามอะไร
ไอ้แรกมันไปหลังบ้านแล้วม้าเรียกมันอะไรปะ
อืม ว่า
ไอ้แต๊กเข้าบ้าน
ไอ้แต๊ก
ขอโทษ
แล้วแต๊กคือแม่บ้าน แล้วเรียกหมาไอ้แต๊ก
ใช่
ไม่อะไรก็ไม่ขำเท่ากับมารู้ไหมว่าวันนั้นนะแม่สั่งแก๊สแล้วแม่เล่าให้บุ๊กฟัง
ว่าอะไร
อ๋อ
ความแบบว่า
อ่ะ
friendly ของกล้วยหอม
อื
ทำไมอ่ะ
มันจะพากให้ฟัง
อ่ะฝากภาคมา
มาส่งแปดโมง
อืม
มาก็ โมจะไปเปิดประตูนี่เปิดประตูเสร็จเขาเข้ามาก็อยู่หน้าบ้าน
อืม อ่า
มันจะพากเป็นการ์ตูนนะ
อ่า ภาพเป็นการ์ตูน
อ่ามาฟัง
คือแบบภาพเป็นเสียงแบบไอ้แล็กพูดเหรอ
เออแบบ มาส่งอะไรครับ
ไอ้แล็กอะนะ
มาส่งแก๊สเหรอครับ
อืม
เชิญครับเชิญครับ วิ่งไปเลย
อืม
พาเขาไปถึงหลังบ้านอ่ะ
คือพาเขาเข้าไปเลยเหรอ
บอกอยู่ตรงนี้ครับน่ะพอเขาเปลี่ยนเสร็จยืนรอนะยืนรอพอเขาเสร็จปุ๊บเชิญ
หมาเนี่ยนะ
เออจะบอกไปไปครับประตูอยู่นี่ครับแบบเหมือนถึงว่า
ไปส่งด้วย
ส่งที่รถเลย
จริงปะเนี่ยไอ้แล็กนะ
ไอ้ละอีกล้วยกล้วย
ไอ้กล้วยไอ้
ไอ้ไอ้กล้วยเหรอ
แลกเห่า
กล้วย
แลกวิ่งวนอยู่ในบ้านอ่ะ
อืม ไอ้ตัวนี้มันไม่เหมือนหมา นี่ทุกคน
จังเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยแบบว่าฉ่ำๆครับนี่ฮะสามชั้นต้มปลาร้าสมุนไพรไว้วันนี้แจ่วบองของเราคือสุดอะเนี่ยคลุกไปแบบนี้เลยเนี่ย ขึ้นมาครับทุกคนน่ากินไหมครับเนี่ย แม่มาชอบแจ่วบองรสเนี้ย
ของมันจะมีใส่ปลา
แจ่วบองใส่ปลาไปด้วยเหรอ
บ้าจะบ้าจะลืม
เฮ้ยม้าแจ่วบองนี่ใส่ปลาด้วยเหรอปกติเพราะใส่แต่ไอ้นี่นะปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คั่วทุกอย่างแล้วก็ใส่ปลาที่ทอดอ่ะ
อืม
อืมเนื้อปลาทอดเหรอ
แล้วก็เอาไปตำแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงให้มันคลุกคลิกแบบเนี้ย
อื อ
อืม
เดี๋ยว
ป้าจะลืม
เราพอพูดเสร็จนะก็ไปทำให้บิวโบกิน
เคยเคยเอาส้อมเข้าไปคว้านในรูจมูกไหม
เฮ้ยปลามันอร่อยมากเลยอะแม่
อืม คือแม่บุ๊กอ่ะเขาไม่เคยกินปลาร้านะเขามาบ้านเนี้ยเขาติดใจเลย
รู้ไหม อ้าวตั้งแต่คบปลาร้าไม่กินปลาร้า
ไม่กินเขาไม่กินเขาอยู่แต่ตามสไตล์เขาอ่ะ
แต่พออยู่อย่างเงี้ยปุ๊บเจอคนกินปลาร้าด้วยกันไง
อืมเขาก็เลยรู้ว่าปลาร้าไม่ได้น่า
เออไม่ได้หน้าแบบว่า
ไม่ได้อร่อย
ไม่ได้เหม็นไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้น
เนี่ยมันอร่อยทุกคนดูดิ
มันจะเป็นอร่อยในตัวของมันอ่ะมันสไตล์อ่ะ
อืม
อืม
แล้วหมูอ่ะละลาย
หมูละลายไม่ต้องเคี้ยว
ไม่ต้องเคี้ยวเลยบอกให้
ไม่มีฟันก็กินได้
ถูกต้อง <laughs> เอาไปให้ลุงน้อยแล้วด้วย
เอาไปแล้วลุงน้อยชอบ
นี่
แกชอบกินอะไรที่ต้มต้ม
เนี่ยให้ดูใกล้ๆทุกคน หมูสามชั้นแบบละลายเลยนะจุ่มครับ นี่ฮะหืมข้าวเหนียววางวันนี้กลายเป็นซูชิเฮ้ยโอมากาเสะเอาไปทำได้นะเนี่ย
ไม่
ร้านโอมากาเสะครับเอาไปทำเสิร์ฟเป็นคำแบบเนี้ยเขาเรียกอะไร
มึงเปิดเองไหม
<laughs> เอาซื้อมาไปกินโอมากาเสะแม่ล่าสุดเพิ่งไปนี่แต่ว่าเขาเสิร์ฟแบบเนี้ย
มาเข้าไป ตกใจอ่ะ
ซูชิแจ่วบองปลาร้าหมูสามชั้นต้มปลาร้าครับโอ้โหน่าทำขายทำมาก
อันนี้คือถ้ามาอย่างนี้คงคงตกใจอ่ะ
อืม ทำไมถึงต้องต้มปลาร้ามาประถามจริง
ก็ลองดูอะ เราเคยต้มน้ำปลาต้มซีอิ๊วต้มน้ำตาลคาราเมล
ต้มทุกอย่างตอนแม่มาเห็นแม่บอกอะไรปะมันไม่มีอะไรจะทำกันแล้วมั้งเนี่ย คือเราลองไปเรื่อยๆไง
เออดี
หมูต้มปลาร้าเราไม่เคยทำเลยอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวพอมีหมูต้มปลาร้าผ่านทุกคนถ้าให้กินแบบสดๆแบบว่าโดยที่ไม่ต้องจิ้มนะ
ต้มพะโล้
กินแบบนี้เลยนะไม่ต้องจิ้มนะมันจะมีกลิ่นเลยป่ะกลิ่นหอมปลาร้ากับสมุนไพรอ่ะ
อือหือ
กลิ่นแบบ ที่เราไปต้มอ่ะ
ใช่
เพิ่มคอลลาเจนแล้วอันนี้แม่เลมอนแนะนำ
แมวแมวเบล
เขาไม่กินเปรี้ยว
มันฟิล์มไหมล่ะ
คือเฮียเนี่ย
มันยังไงแล้วรสชาติมันเป็นยังไง
อยากจะเสิร์ฟ บ้าทำให้ดู
ไม่ไม่มาม่า
บ้าอยากให้แม่บีบใส่หมู
อืม
ไม่เขาไม่กินเปรี้ยวป๊าป๊าเขาไม่ชอบกินเปรี้ยว
มันเปรี้ยวไม่เอาเลย
ไม่แต่เขาไม่ชอบกินเปรี้ยวจริง
ไม่ได้เลยอ่ะไม่เอาอ่ะ
ทุกคนนี่ครับบีบลงแบบนี้เลยฮะนี่ใส่หมูแบบนี้
ๆอือหือ
แล้วรู้เรื่องเลยอันเนี้ย
เอ็งใส่ตรงไหนมันจะได้ไม่เอา
แม่ไม่โดนแม่ไม่โดนแน่นอนชัวร์แม่ไม่กินเหรอใส่เลมอนอร่อย
ป๊าป๊าลองกินดอกไม้ดูอร่อยมากเลย
มารวมมันหอม
ดอกไม้ขมปีเลย
ไม่ขมอร่อย
จริงเหรออันนี้ดอกไม้อร่อยเหรอคราวที่แล้วซื้อมามันขมนะแต่นี่ดอกไม้ที่แต่งเนี่ยกินได้นะทุกคนหลายๆคนเขาชมไงเขาบอกว่า
อืม
ช่องเนี้ยเขาไม่ได้เข้ามาดูอาหารอย่างเดียวนะเข้ามาดูแต่งจาน
อ่ะมีกำลังใจสู้ต่อไป
อืม ขอบคุณมากพอมีคนดูช่องเราก็พอมีรายได้พอมีรายได้เสร็จนี่ก็มีกำลังที่จะเลี้ยงแม่
แม่อะไร
แม่บุ๊ก เลี้ยงเลี้ยงดูแลอาม่าอ่าอาม่าเฮียขายของทุกวันนี้
ให้แม่คนเดียว
ให้บุ๊ก
แม่บุ๊ก
เฮียต้องเลี้ยงดูหลายคนเนี่ยทุกคนเลยเด้อ
พูดดีๆนะ
แม่ลองกินดูไหม
กินอยู่
มามะขอบีบมะนาวให้หน่อย นี
ไม่พอ่ม้าโดนความเปรี้ยวฟันม้าจะไปเลยป่ะ
ใบไหน
มันเสียวขึ้นสวรรค์ไปเลย
<laughs> คืออะไรมันเปรี้ยวขึ้นตะวัน
คือมันมันหมดคำบรรยายอ่ะ
ไม้ฟันมันแบบหมดอายุแล้วเหรอ
มันจะเสียวอ่ะอืม ปี๊ดเลยอ่ะสายฟ้าแลบเลย
อย่างนั้นเลยแค่เปรี้ยวเนี่ยนะ
อืม
โอ้โห
มาดูค่ะหมดไปแถวนู้นแล้วค่ะ
แป๊บเดียวเฮ้ยนี่แม่บุ๊กกินเหรอ
ใช่
แม่ บุ๊กกินคนเดียวแถวหนึ่งอ่ะ
โอ้โหตายแล
โอ้โห้
วแต้มไม่ตุ้ยนุ้ยอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย เออ <laughs> แล้วดูเวลาเขากินนะเขาจะกินยังไงเขาจะหั่นมันออกนิดนึงก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันอ้วนมากเกินไปแต่เขาชอบกินตรงกลางตรงกลางใช่ไหม
ใช่
อ่าเดี๋ยวมันเสร็จเฮียทุกคนแล้วก็ใส่นี่ลงไปแจ่วบองที่เขาแบ่งไว้ ต้องแบ่งให้เป็นระเบียบจิ้มนิดนึง อ้าวโอ้โหแล้วดูฝั่งแม่ดิ หมดแล้วเติมครับแม่
อร่อยค่ะ ไดเอทด้วย
ไดเอทโดกินยังไงเดี๋ยวแม่ให้มันดูแบบน่ากินอ่ะ
มาอยากเกิดมาเป็นคนที่ผอมเพรียวแบบผอมแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอ่ะ
มันมีไงวัยรุ่นแม่อ้วนที่ไหนล่ะ
เออทำไมมีลูกแล้วมันทำไมอย่างเงี้ยเนาะ
วัยรุ่นมันไม่อ้วน ตอนนี้บ้ากับบุ๊กยังงงเลยว่าเราอ่ะก็กินแค่ตอนถ่ายคลิป
อือฮึ
แต่บางทีมีกินนอกคลิปบ้างแต่ตอนคืนนี้เราไม่กินละ
ใช่
แล้วก็มีว่ายน้ำด้วยนะแต่มันไม่ลงทุกคน มันไม่ลงจริง
ระบบเผาผลาญมันไม่ทำงานแล้วไง
ระบบเผาผลาญใช่ค่ะ
อืม
มันหยุด stop you ฮับเลยอะ
ครับ
มันหยุด stop ทุกอย่างเลยว่ะ
อืม
ไว้ตรงนั้นที่เธอเลย
อยู่ที่เธอใช่ไหม
หยุดตรงนี้ไว้ที่เธอเลย
อือ
คือออกกำลังจนเหนื่อยแล้วอะไม่ไหวแล้ว
แม่ออกกำลังกายหรือเปล่า
มาทำงานบ้านเนี่ยมาเดินถึงถ้ามาเดินจริงๆอะถึงตากฟ้ามาแล้ว
ไม่อยากรู้ว่าคนที่ทำงานบ้านเนี่ยอยากรู้จักใครเนี่ยมาม่าเนี่ย
อือฮึ
กับแม่เนี่ยคนที่ทำงานบ้านอ่ะรู้สึกยังไงโอ้ยยาวแล้วคราวนี้
โอ้โห
หมายถึงว่าตามเก็บเหรอคะ
ไม่ได้ตามเจ็บมันถึงรู้สึกยังไงกับการทำงานบ้านเหนื่อยไหม
โอ้โหบ้านมันเกิน
ไม่มีวันเสร็จงานบ้านอะ
คือคำคำว่าเหนื่อยไม่มีอ่ะ
ปกติ
มันเลยคำนั้นไปแล้ว
คือยังไงนะ
งานบ้านไม่มีคำใช่แล้วก็ไม่มีคำว่าเสร็จค่ะ
เลยคำว่าเหนื่อยไปแล้ว
งานบ้านเนี่ยนะไม่มีคำว่าเสร็จ
ใช่
มันมันเสร็จได้มันความจริงอ่ะเฮียมองเข้าไปที่บ้านแม่มองเข้าไปที่บ้านเราตัวเองเนี้ยมันไม่มีอะไรต้องทำแล้วนะ
ไม่มี บ้านเองอะเสร็จง่ายแต่บ้านผม
บ้านแม่มีหมาไง
ไม่เสร็จบ้านมาไม่เสร็จ
ไม่มีวันเสร็จเลยเหรอ ไม่มีทาง
ไม่มีทางเสร็จคือเลี่ยมไปแล้วหันหลังมายังเหมือนเดิม
จะรู้ป่ะบ้านบ้านอะบ้านมองเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะ
อืม
ไม่มีอะไรต้องทำนะ แต่
มันให้ไปทำอะไรของมันวะ
ก็ใช่ไงเฮียเห็นบ้านตัวเองอะคือมันสะอาดอยู่แล้วไม่มีอะไรต้องทำเลยแล้วอยู่กันสองคนสามคนไม่ได้ทำอะไรเลย
บ้านม้าเลอะเทอะนะ
อืม อะไรอะเอานึกอะไรไม่ออกแม่พูดเลย
คือบ้านที่ต้องทำทุกวันนะคือบ้านม้า
อ่า
เอออันเนี้ยใช่แต่บ้านบุ๊กเนี่ยมองเข้าไปก็ม้าเลยสงสัย
ใช่ ต้องทำเออ
มาทำอะไรวะ
<laughs> ก็อยู่หรือแบบอึดอัดแหละ
เนี่ยกลับไปอยู่แบบหมกๆไง
กลับไปอยู่แบบบกบก
มาอยากเห็นไอ้บาสแบบอยู่แบบคนแบบหมกหมกอ่ะ
บาสดูดูแลตัวเองมาก่อน สบายมากบาสทำได้แต่ถ้าพอมีเขาเนี่ยมันสะอาดกว่าเดิม
แต่ก่อนม้าก็ทำให้ทุกคนนะตอนเด็กๆอ่ะม้าทำมา
ม้าทำให้แต่บิวกับโบบาสไม่ได้ทำ
ชุบหน้าแหกเลยไม่ได้ทำ
แม่ซักผ้าทุกอย่างทำกับข้าว
พอพอม้าออกมาไอ้บาสต้องบอกเอาละกูต้องซักผ้าเองแล้วซักยังไงวะเนี่ย
อือหือ
นั่งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
อ๋อไม่ทำให้บาสด้วยเหรอคะ
เก็บหมดเลย กับข้าวก็ทำ
ตอนที่แม่ สมัยก่อนที่ยังอยู่โรงงานด้วยกันอ่ะ
บาสมันทำอะไรมั่ง มันโคตรสบายมันตื่นมาชีวิตมันเนี่ยแล้วมันมาได้เมียได้แบบโอ้โห ครบวงจรนะ
แม่
ไอ้บุ๊กนี่ครบวงจรเลยนะ
โอ้โห ครบวงจร
มาบอกเลยบางครั้งก็เรียบร้อยเกิน
มันเรียบร้อยเกินไปเออเนี่ยมันเป็นยังไงอะมาไม่ถึงว่าการที่แบบเราต้องแบบดูแลความสะอาดให้ดีที่สุด ไม่อยากจะรู้พื้นมันก็สะอาดอยู่แล้วอะก่อนขึ้นนอนนะแม่รู้ป่ะอะไร
เลี่ยมเลย
ป้าป้าเอาเอาบีบีขึ้นไปข้างบนก่อนเลยป้าแอบชะโงกลงมาดูทำอะไรป่ะถูก่อนนิดนึง แล้วก็จัดโต๊ะนิดหน่อย ป้าถามหน่อยนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันจะนอนไม่ได้เหรอ
ทุกวันเนี้ยมดมดเดินหัวทิ่มอ่ะ
ใช่
ลื่นจน
ไม่เลยว่าจะบอกนะว่าอะไรว่าที่เขาปวดหัวเขาบ่นปวดหัวมากเลยทุกวันนี้เขาเรื่องความสะอาดอะเยอะมาก จริงแล้วจะบอกทุกคนว่าหลังจากที่เรากินเสร็จตอนนี้ต้องไปรับบีบีที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็เอาหวาใจมาเล่นกับบีบีที่บ้านด้วยเพราะตอนนี้พ่อแม่หวาใจไปทำธุระ
อือฮึ ใช่แล้วคืนนี้ใครจะบ่นปวดท้องอีกคะ
นะฮะ
มากินแบบว่าข้าวเหนียวอ่ะจิ้มกับไอเนี้ยเยอะมากปะรู้ปะ
ชัวร์แน่นอนแล้วจะบอกว่าเฮียตอนนี้รู้สึกลมเยอะแล้วและจะบอกว่าบ้านเราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโรคลำไส้แปรปรวนท้องเสียลมในกระเพาะเยอะท้องผูกนะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยทุกคนมี
อืม อืมใช่ค่ะ อือฮึ
item ประจำครอบครัวของเราก็คือ เอ บี Pre and Pro เป็นโปรไบโอติกสูตรซินไบโอติกฮะแล้วก็นี่ด้วย
อือฮึ และนี่นะคะทุกคนคือโนมากัสค่ะเป็นโปรไบโอติกนะคะที่ช่วยแบบว่ารักษาแล้วก็ป้องกันอาการท้องเสียหรือท้องเสียฉับพลันนะคะทุกคน
เป็นตัวที่ต้องมีติดบ้านไว้อันนี้เป็น item ลับประจำครอบครัวของเราเลยทุกคนจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มีอาการเดียวกับพวกเรา
ถูกต้อง ใช่ อืม ใช
และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่
่ ห่วงพวกเราแบบว่าแบบ
อ่าคอมเมนต์ก็เข้ามาว่า
เออห่วงสุขภาพแม่บุ๊กกับเฮียจังเลยค่ะห่วงกระเพาะเฮียจังเลยค่ะแบบเฮียกินเยอะขนาดนี้เฮียจะแน่นไหมอะไรเงี้ยเราทานมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากคือเราต้องเจออาหารแบบเนี้ยทุกวันทุกคนอืม
เยอะมากขอบคุณมากๆเลยอ่ะ อยู่เลย ทุกวันไปต่างจังหวัดเนี่ยกินแต่อาหารทะเลกินยำๆอะไรเงี้ยมีติดไว้เลย
ใช่ อืม ใช่ค่ะ
ในกระเป๋าส่วนวิธีกินก็บอกไปเรียบร้อยแล้วทุกคนไปย้อนดูได้นะทุกคนโอเคยังไงก็ต้องขออนุญาตไปรับลูกก่อนเพราะว่าตอนนี้จะบ่ายสามแล้วบีบีรอแล้วนะทุกคน
ใช่ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ อือฮึ แน่นไหมคะ
คือแน่นมากตอนนี้ลมเต็มกระเพาะเลยแล้วแบบอิ่มมันง่วงอะทุกคน
หลับไปเลยค่ะ
หงายเลยด้านนี้โอเคทุกคน
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวเราด้วยนะครับเราพยายามคิดเมนูที่แบบเราไม่เคยทำแล้วก็พยายามหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็ตั้งใจทำทุกคลิปจริงๆสำหรับวันนี้
อืม อือฮึ อือฮึ ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย